ไปดำน้ำจับปลากัน พร้อมยังเพื่อนๆตามมาตองมา หายเลยเนี่ย โอ้ย เพื่อนๆจะจมน้ำ น้ำลึกโอ้ยช่วยด้วย
ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมแถลงแทงแทง <laughs> วันนี้นัดเพื่อนมาว่าจะไป กางเต็นท์ ข้างริมน้ำแถวแถวเขตจังหวัด แม่ฮ่องสอนนะ เห็นเพื่อนแนะนำว่าชื่อว่า แม่เงาหรืออะไรเนี่ย ก็วันนี้ <coughs> มีคุณลุงคุณลุงไปด้วยหนึ่งคัน เดี๋ยวจะให้ชมคุณลุงนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ <coughs> คุณลุงของเรา เค เอส อาร์ เอาใจช่วยด้วยนะครับว่า เราจะเจออุปสรรคอะไรหรือเปล่า จะถึงเขตแม่ฮ่องสอนหรือเปล่าติดตามชมด้วยนะครับ นี่นะครับสัมภาระพวกเรา มั่นใจขนาดไหนครับ
เจ็บดากแล้ว
นะฮะ หันหน้าทางนี้ดิย้อนแสง <laughs> นะเอออย่างเงี้ย มั่นใจขนาดไหนครับ ต๊อก
สามร้อยอ่ะ
สามร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่านี่เขามีแม่บ้านแม่ครัวเราติดท้ายมาด้วยนะครับ
ใช่ใช่
น้องนุชครับ
ครับผม
มั่นใจไหมครับ
มั่นใจมากค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าตอนนี้ตูดสั่นแล้ว
ตูดสั่นเลยครับเอาเอายาแก้ปวดไหมครับ
ใช่ ไม่ละค่ะ
ไม่เอานะฮะ
ไม่เป็นไร
เออ ไม่มีใครเอายาแก้ปวดเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอชมกันครับ ตอนนี้ก็รอ
ข้าวพอดีเลย
พี่ตั้มกำลังตามมาอาตั้มยุแยกำลังตามมาครับ
ไอ้ตั้มแยงยุ
<laughs> อาตั้มกำลังตามมารอสักครู่ครับ เดี๋ยวเราจะแวะ <coughs> กินก๋วยเตี๋ยวตรงแถวห้วยบง เห็นเขาว่าอร่อย แล้วทำไมกูถือกล้องอยู่ว่าเมื่อยที่ไหน <laughs> เอาเอาเอาโทรศัพท์เข้าเว้ย ก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ด เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ถึงห้วยบงแล้วเนาะ ออกจากบ้านมาก็สิบโมง ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงจะครึ่งละสิบเอ็ดโมงยี่สิบ ก็ตอนนี้เห็นเขาว่าร้านนี้อร่อยครับเลยมาลองชิมตอนนี้เจอละเจอพี่ตั้มนัดเจอกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวครับมาถึงแล้วครับ
ไม่เป็นไรครับ
ตอนนี้
สวัสดีครับ
โอเคโอเคครับผมพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราลองท้องกันก่อน ลองท้องกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆก่อนครับ ห้วยบงครับแถวนี้
ลองท้องลองท้องไม่ได้นะครับเราไม่ใช่ผู้หญิงเราท้องไม่ได้ครับ
ห้าบาทสิบบาทไม่เล่นครับมุกนี้ครับ เสียเวลาช่องนะฮะ อ่าเดี๋ยวดูดิก๋วยเตี๋ยวเขาหน้าตายังไง
น้ำผึ้ง น้ำผึ้งเลี้ยงผึ้ง
เอ๊ะกี้ตะกี้อะไรนะเรื่องน้ำผึ้ง
ครับพอดีจะอยากจะลองกินน้ำผึ้งดูก็เลยไปถามราคาเขามา
ว่าไงล่ะ
ขวดละร้อย
แล้วเขาว่าไง
เราได้ต่อราคาเขาว่าแปดสิบบาทได้ไหมครับ
เขา แล้วเขาว่า
เขาก็บอกว่าลดไม่ได้แล้วเขาบอกน้ำตาลแพงช่วงนี้
เป็นมุกสมัยสงครามโลกเลย <laughs> มุกที่โคตรเก่า <laughs> แต่ก็ยังคลาสสิกอยู่ <laughs> เล่นไปห้าบาทสิบบาทครับ จั่วหัวมาแล้วเนาะ <laughs> ไม่
มุกไปมุกไปดูเดี๋ยวของร้านมันต่อย
ไม่เล่นก็ไม่ได้ สปอนเซอร์หลัก โอ้โห มีเหลืองเนื้อเปื่อยอันนี้อะไรครับเนี่ย
เส้นเล็กครับ เส้นเล็กรวมเนื้อ
มือมือจะแกะกะเลยครับเนี่ยถ่ายก่อนครับเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย
นะ
เนื้อเปื่อยรวม
เนื้อเปื่อยรวม
เอ
หมูค่ะ มีขาว
หมูนะฮะ
ใช่
นี่ครับ
วันนี้พกทาราลักษ์มาด้วย
อะไรครับทารักนี่
น้ำตก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แห่
เราจะไม่ตัดนะฮะ ไอ้ท่อนนี้ คิดซะว่าค่าเวลาไป
คนไม่รู้ก็ทาราลักษ์เลย
เออ
ตัวนี้นี่ตัวไหนเนี่ย
สองร้อยห้าสิบครับ ซี อาร์ เอฟ
ตัว แรลลี่
อ่า ไม่เชิงเรลลี่ครับมันเป็น ซี อาร์ เอฟ วิ่งมานะ
ซี อาร์ เอฟ เลย
แต่ถ้าเรลลี่นี่มันจะสูงกว่านี้ครับแต่มันจะกว้างๆกว่านี้อ่ะ แต่เครื่อง
เนี่ยพี่เกตตัวเนี้ย
แต่แต่เครื่องมันเท่ากันนะครับ เอากล้องหน่อยพี่
เอาเลยเจอเลยครับเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยที่ที่ว่าพี่จะ
ฝากกดติดตามช่องด้วย
ช่องไหนครับพี่
YouTube ครับ
ครับ
อาต๋องยุแยง
อะไรนะครับ
อาต๋องยุแยงภาษาไทย
อาสองยี่เจมครับ
เพื่อนๆ ผมอ่านไม่ผิดใช่ไหมเนี่ย บ้านอู้หู
Come on.
<laughs> แค่ชื่อบ้านนี้ก็น่าเข้าแล้วบ้านอู้หูอู้เลี้ยวซ้ายท่าสองยางบ้านแม่ต้านตรงไปแม่เสลียงแม่ฮ่องสอน Let's go ครับผมตอนนี้เวลาบ่ายโมงครึ่งผมก็ได้มาถึงที่บ้านแม่สลิดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเดินทางต่อครับตอนนี้หลบแดดแป๊บหนึ่ง อากาศก็ เอาเรื่องอยู่แต่ก็สบายครับทางขี่สนุก หรือปลาไรสิงใจเธอสับเปลี่ยนเรานะ รักหลายคนจนนับไม่ได้ ยาฮูยาฮู เป็นไงครับเพื่อนๆ บรรยากาศเส้นทาง ฮัลโหลเพื่อนๆนี่ครับเดี๋ยวแนะนำไกด์ของเราคนนี้ลุงตาล
สวัสดีครับ
พ่อครัวของเราวันนี้
เออรอเหมือนเดิมครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับขอให้รวยขอให้รวย
สวัสดีครับ ครับ
เสลาละ
เฮ้ย คุณลุงมาถึงได้ด้วยเว้ยดูนะครับ อือหือ
ต๋องปลดเอาเนื้อที่แค่เยอะไว้ก่อนเดี๋ยวเนื้อเสีย
เออเอาไปใส่ถัง
เป็นไงบ้างครับ มาหยิบมา
เดี๋ยวลูกเขียงไว้ไว้
หยิบมาหยิบเนื้อมา
เดี๋ยวใช้งานเยอะมันจะดื้อจะไม่ไหวนะ
ไปหยิบอาหารแล้วมันเดี๋ยวเราจะทำครัวกันริมน้ำ
วันนี้มันก็ก่อนไลฟ์สดทั้งวันแน่นอน
ครับ
คิดดูตอนนั้นผมปั่นจักรยานมาคิดดูดิ
แล้วป๊อกปั่นไม่ได้ยังไงจักรยานโค้งไม่ก็จะไปอุ้มห่างอะ
เป็นไงบ้างครับ
ไม่อยากทำอะไรเลยค่ะตอนนี้
ไอ้นี่มันสบายนะ
เอาเอาสักแก้วไหมครับแก้ปวดเมื่อย
ไม่อยากกินไม่อยากทำ <laughs> ไม่อยากทำไม่อยากอะไรเลย
เหรอ
จากทางอุ้มห่างอะ
โอเคครับข้างล่างยังใช้งานได้อยู่นะครับ
เดี๋ยวจับไม่ไม่รู้สึกอะไรแล้วนะ
ชาเลยใช่ไหม
ใช่นะ
เป็นไงบ้างครับลูกพี่
ชิวๆ
สบายสบายใช่ไหมแอร์เย็นเจี๊ยบอะนะ
ไปหน่อยยังได้นะไปนู่นเลยไหมแม่เสลียงไหม
งั้นเสลียงเลยไหมล่ะสามสิบโลเอง
ไปเถอะ
เอาเลยไหม
ไปเถอะ
สดชื่น
อยากจะไปปีศาจเนี่ย ฮัลโหล
ไงล่ะเย็นไหมล่ะ
น้ำเย็นชื่นใจ
เย็นนะ บรรยากาศดีมากเพื่อนๆ โอ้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  ขาตึงเลยไง
ขาตึง
อืม เอาใครดีล่ะ <laughs> จะเอาใครดีครับ
ได้ด้วยเหรอ
<laughs>
ต้องล้างด้วยเบียร์แล้ว หายเหรอเนี่ย
โอ้ย เพื่อนๆจะจมน้ำ น้ำลึกโอ้ยช่วยด้วย เออช่วยด้วยลอยคนแน่ ลอยคนแน่ เฮ้ย
อันนี้นักแสดงใช่ไหมเนี่ย
เกือบเอาชีวิตไม่รอด เดี๋ยวเราจะดำน้ำไปจับปลากันนะครับเพื่อนๆจะดำน้ำไปจับปลากัน ไม่เจอปลาพี่ ไม่เจอปลาเจอแต่หอย
ปลาตรงนี้ปลาตรงนี้
ปล่อยนะไม่ ไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ อย่า ค่อยๆแน่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยบ้าไปแล้วน้ำเชี่ยวมากเพื่อนๆเฮ้ย ไม่ไหวแล้ว เฮ้ย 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โอ้ไม่นะ มาซาร่าโอ้ยน้ำพัดซาร่า อย่า เป็นไงบ้างครับ
โอเคค่ะ
อืม
พอได้ยาแก้ปวดหัว
แก้ปวด ยาแก้ปวดหัวนะครับ
ใช่ สดชื่น
ปวดหัวหรือปวดดัก
แต่ตอนเนี้ยหัวหัวหายปวดแต่ดากยัง
ดากยังใช่ไหมครับเดี๋ยวให้ลุงต๊อกนวด
ตะกร้ามตะกร้ามก้น
อืม
ตะกร้ามก้นสแมง
<laughs> ขออนุญาตกินยาแก้ปวดเมื่อยนะครับ อ่าคา เด็กๆหนูๆอย่าเลียนแบบนะครับไม่เหมาะสมนะครับเด็กที่ยังไม่น้อยไม่ควรดื่มนะครับ โตๆกันเนาะค่อยกินหรือไม่กินเลยยิ่งดีครับ โหบรรยากาศดีมากเพื่อนๆตอนนี้พวกเราก็
ใช่ ไม่ใช่พ่อเงานะแม่เงา
จะกางเต็นท์นอนกันตรงริมน้ำนี่นะครับ ตอนนี้เราก็จะนอนกันตรงที่ ริมน้ำแม่เงานะครับ นี่นะครับเพื่อนๆผมจะกางเต็นท์กัน
ถ้าไปศพเงา
ที่บริเวณกางเต็นท์ของผม ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ตั้งโต๊ะปิกนิกกันแล้ว
เดี๋ยวสามเต็นท์เรียงไปเลยเนี่ยสบายเลย
สามเต็นท์เลยนะครับ ห้ามเข้าเต็นท์ผิดกันนะครับ
ใคร
ใครจะเป็นนี่ใคร กลัวพี่ต๋องคนเดียว
ไม่ ไม่เอานะครับอย่าไปเข้าเต็นท์ตรงเต็นท์ผิดกันไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวตื่นเช้ามามองหน้ากันไม่ติดอีก
คนเดียวมีกี่ฉายาเนี่ย
ยินดีที่ไม่รู้จัก ไม่รู้จักรักเธอหัวใจไม่ย่อยแย่ มันร้องว่าไงวะ
ยังรู้อ่ะ
บรรยากาศชิวๆ
หมูขี้หมามันไม่ไหวมันยังโบกได้ใช่ไหม หนูไม่ไหวแล้วอ่ะ
ชีวิตของคุณใช้ซะ เดี๋ยวคืนนี้ผมจะกางเต็นท์ที่นี่นะครับ
ได้ครับ
มาแล้วครับอาหารของเราครับ
เออ
ไม่เห็นว่าหมดเลยว่า
เออเออตับไทยนะไม่ใช่
อ๋อ
ตับไทยโน่น
โอเคครับ
อาหารริมน้ำของเรา
อืม
แบ่งแบ่งอาวุธแบ่งจานแบ่งอาวุธ
ยำ
ร้านลุงตาล
มาเดี๋ยวแวะมา อันนี้แก้วลุงตาล อันนี้แก้วลุงตาล
อันนี้ เหม่อเรียกทีมลงเนี่ย
ไปตัดต่อยากอีกอ่ะตอนนี้นะ แล้วนั่งมือมือให้แดดส่องหน้า เพื่อนๆตอนนี้อาต๋องกางเต็นท์แล้วนะครับตอนนี้ก็เวลา ห้าโมงห้านาที เต็นท์ของอาต๋อง อันนี้ครับ นอนคนเดียวนะ อันนี้ของพี่ตั้มครับอาตั้มอาตั้มยุแยงเต็นท์นี้ครับ
ครับผม ครับผมนอนคนเดียวเหมือนกันครับ
ใช่หรือเปล่าพูดความจริงเถอะนะ
เรื่องจริงครับมาคนเดียวครับ
<laughs> พูดความจริงเหอะคุณศักดา ผมนี่เนาะ คันปาก
ไหนออกก็จะอันนี้ตัดออกแล้วตรงนี้ไหนออกมัน
ตอนนี้เหลือเต็นท์ของ ออฟบิทนะครับ
กุญแจรถ
อาต๋องนอนนี่นะครับ เฮ้ยเฮ้ย
ตาปิบอันนี้ไว้ตรงนี้
อะไร
ไม่ต้องยกไปยกมาไง
ต้องขอนั่งรถไปด้วยนะ
ฮะ ก็นั่งหลังอยู่แล้วไง
ว่าไงครับคุณ จรอ
จิ้มลิ้ม
อะไร
โอเค
โอ้น้ำเย็นมากเลยค่ะทุกคน
เวลาตายนะเวลาพวกเราตายเนี่ยเราเอาเผาข้างน้ำนี่เลยไม่ต้องไปอยู่ในเมนด้วยไงเออ
ไม่ต้องไปไหนไกลเหรออ๋อ
ไม่ต้องไปร่วมเมนกับใครเหม็นกลิ่นอะไรของใครแล้วแล้วแต่เราเผาข้างน้ำเลย ทุกคนไม่ต้องตายอยู่แล้วล่ะ
ใช่
ใช่ไหมล่ะ
ไม่มีใครอยู่แล้ว
เออ
มันต้องตายอยู่แล้วทุกคนนะ
เผาแม่มาข้างที่เราเลยข้างน้ำนี่
เดี๋ยววันนี้อาต๋องจะมาสอนวิธีการดำน้ำนะครับ เราต้องมีหน้ากากก่อนนะครับ สกูบ้า
การโควิดเหรอ
สกูบ้า สกูบ้านะครับ
การโควิดเหรอคะ
หินบาดเอ้ย เอ้ย สาระจริงๆ ไปดำน้ำจับปลากัน พร้อมยังเพื่อนๆตามมาตองมา ไม่เจอปลาเอามาอีกรอบเราไม่เจอ ต้องจับมันให้ได้วันนี้ ไม่งั้นมื้อเย็นเราจะไม่มีอะไรกินเลย ให้ตายเลยโรบิน <laughs> สองไม่ยอมครับเดี๋ยวจับมันต่อ เฮ้ย ดำลงไป สามร้อยเมตรก็ยังไม่เจอ เฮ้ย เฮ้ยปลามอยู่ไหนวะ พวกเอ็งอยู่ไหน ปลาเมซอน <laughs> เฮ้ย ตัว เย็นจริงๆแม่เงา ตอนนี้ อาต๋องก็อยู่ตรง เส้นรอยต่อ ระหว่างจังหวัดตาก กับเส้นแม่ฮ่องสอน บ้านแม่เงา โอ้โห วันนี้อาต๋องก็จะอาบน้ำตรงนี้แหละครับ น้ำใสมากเลยครับ ถ่ายถ่ายวิวใต้น้ำ เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย โง่หนังเงือกปะเนี่ย แต่ทีนี้เราเราจะไปจับนางเงือกนะครับ <laughs> เราเจอเราเจอปลาหนึ่งตัวครับ สื่อเป็นปลาโขง ไงครับเปียกเปียกเปียกก็ยัง
แฉะแล้ว เฮ้ย
แฉะแล้วนะครับอ๋อแฉะแล้ว
น้ำใสมากเลยนะคะทุกคน
ไม่ได้ปลาเลย ฮ่า